สวัสดีครับผมแอดมินแบงค์นะครับจากเพจพระเครื่องสามมิติครับวันนี้ก็จะมานะครับอัปเดตข่าวสารพระเครื่องนะครับนะเป็นราคาพระนะครับที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับจะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรบ้างยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อทูลวัดไผ่ล้อมครับปีสองสี่เก้าสามเนื้อทองแดงรมดำครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือตั้งแต่ สองหมื่น จนถึง สี่หมื่น บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญธนาคารศรีนครหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับปีสองห้าสองหนึ่งครับเนื้อทองแดงรมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทจนถึง แปดพันห้าร้อย บาทครับ รายการต่อไปครับเหรียญเสือเพ่นน้อยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองห้าสองหนึ่งเนื้อเงินนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือตั้งแต่ สองหมื่น จนถึง สี่หมื่น บาทครับ รายการต่อไปครับยังอยู่กับเหรียญเสือเพ่นน้อยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนะเป็นเนื้อนวะนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ รายการต่อไปครับยังคงอยู่กับเหรียญเสือเพ่นน้อยเช่นเดิมครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือตั้งแต่ สองพัน จนถึง สามพันห้าร้อย บาทครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นรับเสด็จครับนะปีสองห้าสามหกนะครับเนื้อเงินมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทจนถึง แปดพัน บาทครับ รายการต่อไปยังคงอยู่กับเหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณครับเป็นเนื้อนวะนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันที่ สามพัน จนถึง ห้าพัน บาทครับ รายการต่อไปก็ยังอยู่กับเหรียญรุ่นรับเสด็จเช่นเดิมนะครับเป็นเนื้อทองแดงครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ หนึ่งพัน จนถึง สองพัน บาทครับ รายการต่อไปครับเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับปีสองห้าหนึ่งหกครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ เจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับเหรียญเสมาเล็กหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมปีสองห้าหนึ่งหก เนื้อทองแดงนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ห้าร้อยจนถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับนะหวังว่าพระเครื่องที่เรายกมานั้นจะถูกใจเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆชอบใจคลิปแบบนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนหรือว่ากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะคราวหน้าจะมีคลิปหลวงพ่ออะไรราคาไหนอัปเดตบ้านยังไงฝากติดตามด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์จากเพจพระเครื่องสามมิติต้องกราบลาทุกท่านก่อนครับสวัสดีครับ